ชื่นชมผู้จัดการจั๊กจั่น เผยนาทีทีมงานนักแสดง กระโดดน้ำช่วยสาวขับรถตกคูน้ำ ออกมาได้อย่างปลอดภัย เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาที่ผ่านมา ผู้จัดการจั๊กจั่นเผยนาทีช่วยชีวิตสาว ควบรถตกน้ำ โดยได้ระบุข้อความว่า กองถ่ายพยัคฆ์ร้ายสายสลับ ตั้งกองอยู่ใต้สะพานบ้านเกาะเกรียง ปทุมธานี มีรถคันหนึ่งเสียหลัก พลิกตีลังกาตกคูน้ำ กระจกแตก น้ำเข้ารถอย่างรวดเร็ว โชคดีมากๆที่กองถ่ายอยู่ตรงนั้น แถมยังมีทีมสตันที่แข็งแรง และรู้วิธีช่วยที่ถูกต้อง จึงช่วยกันพลิกตะแคงรถและทุบกระจก พบคนขับบาดเจ็บและน้องหมาชิสุหนึ่งตัวกองถ่ายนำเสื้อผ้าให้ผู้บาดเจ็บเปลี่ยน และเรียกกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล ส่วนน้องหมามีอาการช็อกตกใจ เราก็ช่วยกันอาบน้ำล้างโคลนเบื้องต้น ตอนนี้น้องหมายังอยู่กับกอง ติดต่อผู้บาดเจ็บไม่ได้ กำลังพยายามไล่โทรตามโรงพยาบาลแถวนี้อยู่ หากใครรู้จักติดต่อกลับมาด้วยนะคะ โครงการก่อสร้างถนนเชื่อมต่อราชพฤกษ์กาญจนาภิเษกซึ่งภายหลังเจ้าตัวได้โพสต์อัปเดตเพิ่มเติมว่า ตอนนี้ติดต่อกับเจ้าของน้องหมาได้แล้ว และเจ้าของหมาได้ส่งเพื่อนมารับน้องกลับไปแล้ว รวมถึงตอนนี้เจ้าของน้องหมาที่ประสบอุบัติเหตุก็ปลอดภัยดีแล้วด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ